ตั้งจิตอธิษฐานเอาไว้ขอพร องค์พ่อปู่แม่ย่านะครับ ทุกๆพระองค์ที่อยู่ณสถานที่แห่งนี้นะครับ ไม่ว่าองค์ใดองค์หนึ่งนะครับ ที่อยู่ณที่ตรงนี้ ทุกๆสายพระยานแห่งองค์พ่อปู่นาคีนาคานะครับ องค์พ่อปู่ยัสมัญ แม่ย่าศรีปทุมมา แม่ย่าศรีปังตาลนะครับ องค์พ่อปู่มุจริน แม้กระทั่งองค์แม่นางโสมาศิวิกาเทวี เอะตะกี้เห็นแวบแวบเห็นนาคเขมรไหมเนาะฮะอันถามหมดเตียทัศราเมียนอันเพาะเลยที่เมียนสราเพาะตะกี้บานอ้อยมือเธอกาลไงนะ <laughs> อ่ะสมอันจืนเด้อลูกเอาครูเอาเอายัสมันวันนี้ใครได้มารำถวายถือว่าเป็นมหามงคลนะครับ เพราะวันนี้เป็นวันที่ทางพญานาค เปิดวังบาดาลเพื่อโปรยทรัพย์สมบัติให้กับลูกหลานนะครับ รอสักครู่นะครับ วันนี้โฆษกเสียงไม่ค่อยดีเพราะเมื่อวานไปใช้เสียงมาตั้งยี่สิบกว่านาทีเขาจ้างไปนั่งสามชั่วโมงทำงานยี่สิบนาที <laughs> แหมนอกนั้นเรายกหน้าที่ให้ขี้เมา ให้เราสู่ขวัญขี้เมาก็จะเต้น เออ เอาให้มันได้ องค์พ่อปู่เจ้าขา แม่ย่าเจ้าขา วันนี้ลูกหลานได้เดินทางมายังวังบาดาลแก้วเพื่อมาทำการแก้บนตามที่ได้บนบานศาลกล่าวเอาไว้สิบนิ้วประนม กราบบังคมปู่ศรีสุทโธ ด้วยใจหวังตั้งนะโม อัญเชิญแม่ย่าศรีปทุมมา ได้เลือกงามแล้วขอเชิญดวงแก้วนาคีนาคา องค์ปู่ผู้ชมนาคราชปุปัปพภา น้อมอัญเชิญเถิดนาปู่ปัญจนาคานาคราชก็เชิญ ลงจากสวรรค์ขึ้นจากบาดาลสู่ประลัมพิธี ยอกรน้อมรับ บารมี องค์แม่ยาศรีปังตาน ได้เลิกงามแล้วขอเชิญดวงแก้วเหล่าบริวาร ประทับกายาขอเชิญลงมาโปรดปราน น้อมรับ สายยานปู่ยัสมัน ด้วยกันสาธุ น้อมสักการะ บารมีแห่งองค์พ่อปู่ยัสมันนาคราช เหล่าลูกหลานได้มาเข้าเฝ้าองค์พ่อปู่ ขอพรบารมีแห่งองค์พ่อปู่ท่าน ได้โปรดเสด็จลงมาโปรดลูกโปรดหลานด้วยเถิดเจ้าค่ะ น้อมสักการะวันทาสายานบารมีแห่งองค์พ่อขุนไกร ด้วยบารมีอันเหลือล้นแห่งองค์พ่อ ได้โปรดเสด็จลงมาโปรดลูกโปรดหลานในวันนี้ ขอพรอันเป็นบารมีได้ปกปักรักษาคุ้มครองและประทานพรประทานโชคประทานลาภประทานความเป็นสิริมงคลให้กับลูกกับหลาน พร้อมกับนำลังที่รำมาลำถวายในวันนี้โดยเถิดพระเจ้าค่ะ
เขาเขาเขาเอามาถวายอ่ะเขา ไม่ปู่เลย ไม่รู้ดิ ไม่ถาม
ให้องค์พ่อปู่ท่านได้เสวย เรื่องถวายสักครู่นะเจ้าค่ะ รอแป๊บหนึ่งลูก มีกระโถนมีอะไรไหม เออเผื่อพ่อปู่ท่านจะบ้วนมากๆเออเขี่ยบริ อาโลกโลก ขาดนางรำอีกนางหนึ่งอ่ะ มันยังไม่ครบทั้งสี่วัง
นู่นไงวังเขาอ่ะอันนี้วัง
ให้ครบทั้งสี่บาดาลนะยังขาดอีกบาดาลหนึ่งอ๋อป่ายุทธเหรอวาย
เดี๋ยวคนไหนมาคนนั้นก็รำ
อ่ะยกพานครูขึ้นตั้งนะโมสามจบจ้ะ
ไหวหรือเปล่า
ตั้งนะโมสามจบแล้วตามนะ
หนูหนูเสื้อขาวแตะพานหน่อยแตะพานหน่อยเออ
ไปเร็วๆร่วมกัน
น่าจะรอดลูกแล้วนะ
กายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม กรรมอันใด ที่เหล่าข้าพเจ้า ได้เคยตั้งจิตอธิษฐาน บนบานศาลกล่าวไว้ จนประสบผลสำเร็จ ผ่านมา ในวันนี้ เหล่าข้าพเจ้า ได้พากัน มาสรรเสริญเยินยอ แด่องค์พ่อปู่ ยังวังบาดาลแก้ว วันนี้ เหล่าลูกหลาน จะได้มารำถวาย เพื่อเป็นการแก้บนบาน เป็นการสารกล่าว ที่ตั้งจิตเอาไว้ จนประสบความสำเร็จ นับตั้งแต่นี้ไป สิ่งใดที่ไม่ดี เพราะกรรมอันใด ที่เหล่าข้าพเจ้า มีติดตัว ก็ขอให้หลุดพ้นไป ด้วยการแก้บนในครั้งนี้ด้วยเถิด สาธุสามครั้งโลก มือเข้าที่นะจ๊ะ อันนี้ผมไม่ได้เตรียมการเอาไว้ดูแลกันต่อนะจ๊ะ
ทำยัง ลำไปก่อนถ้า ลำเท่าที่ซ้อมมาก่อนถ้าถ้าเกิดว่าไม่ใช่ตัวเองก็ปล่อยเลยไม่ต้องไม่ต้องฝืนนะโอเคนะ
หนึ่งสองสามเริ่ม
เอ้ยออกไปเลยลูกไปลูกไปลูกไปลูกไม่ต้องมีอะไร ไปลูกจำว่าตัวเราเอง มานี่
อะเอเท
สาธุสาธุสาธุขยมลึกได้ประนมหนอ บังคมลือเกษาเอ สมันเจิญคุณครูบาอาจารย์บารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์แดนเมียนฤทธิ์ดำตึงหนอ อันเจิญเปรียเนียงโสมาสิวิกาเทวนาเทวีหาเอ เดชะบารมีองเทวี สีชัยวรมันโอนประนมหนอ
ปล่อยมันปล่อยตัวเล็กมันรำไปเลย
นะโมตัสสะนะมามิหังเปรียเนียงโสมาสีวิกาเทวนาเทวี มาตานังอรหังวันทาสาธุ โมเวยอันเจิญ โมเสวยเฮยนากระยาโมเจีย โมเวยอันเจิญ โมเสวยเฮยนากระยาโมเจีย เปรียเนียงโสมาสิวิกาเทวี อันเจนโม อันเจิญโมเสวยให้นา เปรียเนียงโสมาสิวิกาเทวีอันเจิญโม อันเจิญโมเสวยให้นา โนเอนาสถิตสถาน ปนมานตะตินรูดเอ้ยนา โนเอนาสถิตสถาน ปนมานตะตินรูดเอ้ยนา ทรงบุญญามหานาคี เทวี บารมีเพไพศาล ทรงบุญญามหานาคีเทวี บารมีเพไพศาล นมเนเกอันสรม จำใน สตรีผู้สา นมเนเกอันสรม จำใน สตรีผู้สา เรือนดวงแก้วดวงธรรมบูชา มาลา หมอคุณอองค์พระนาง เรือนดวงแก้วดวงธรรมบูชา มาลา หมอคุณอองค์พระนาง